สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โอได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ เป็น Kiss อัลบั้ม Revenge นะคะ พี่โอเป็นคนขายเสื้อนะ เอาเสื้อมาจากอเมริกา ดังนั้นจะมีเสื้อพวกงานวินเทจเก่าๆ แต่ละตัวนะผ่านมือไป เวลาขายให้ลูกค้าไปแล้วโอกาสที่จะกลับมาอีกอ่ะมันน้อย ดังนั้นอยากจะทำเป็นคลิปเก็บไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้เสื้อตัวนี้มานะคะ ถ้าน้องอยากติดตามพี่ให้ไปติดตามที่เพจ Small Room นะ เสื้อยืดมือหนึ่งมือสองนำเข้าจากอเมริกากับอังกฤษที่ เพจ Facebook นะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งพี่โอจะทำลงในคลิป YouTube ด้วย อ่ะ ตัว Kiss เนี่ย Kiss เสื้อตัวนี้เป็น Kiss เขาเรียก Kiss Revenge อัลบั้ม Revenge นะ ข้างหลังมันจะเขียนอย่างนี้ Kiss Revenge เป็น อัลบั้มที่ 16 ของ Kiss ซึ่งอัลบั้มนี้ออกมาในปี 1992 เดี๋ยวมาดูอันนี้นะ ข้างหน้า <coughs> ตรงเนี้ย ถ้าดู จากกล้องอะนะ ตรงเนี้ย จะเขียนว่า 1992 The Kiss Company ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะตอกวินเทอร์แลนด์อีกทีหนึ่งตัวนี้ นี่เป็นตะเข็บเดี่ยวนะ คอยดู นี่นะ ชายด้านล่างเป็นตะเข็บเดี่ยว แล้วก็ ตัวคอก็เป็นตะเข็บเดี่ยวเห็นไหมคะ ส่วนแขน เดี่ยวก็เรียกเดี่ยวทั้งตัวนะ ที่น้องๆเรียกกันนะคะ ตัวนี้เป็นป้าย Harness Ultra Weight Made in USA นี่นะ เย็บด้านใน ตัวนี้มันมีประวัติตรงที่ อัลบั้ม Kiss Revenge นะเป็นอัลบั้มที่ 16 ของ Kiss ใช่ไหมคะ เสื้อตัวนี้ ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด4 คน 4 คนนี้ยืนพื้นแรก ๆ เลยก็จะมี คุณพอล สแตนลีย์คุณจีนซิมมอน ส่วนอีกคนนึงอ่ะซึ่งเข้ามาในปีแรกก็คือคุณ อีริกซิงเกอร์ <coughs> ซึ่งเข้ามาร่วมวงสมาชิกของ Kiss เป็นปีแรกเลยนะคะ 1992 แทนคุณอีริคา ซึ่งเสียชีวิตจาก การที่เขาเป็นโรคมะเร็งที่หัวใจอะค่ะ ถ้าน้องอ่านวิกิพีเดียเขาจะเขียนว่า heart cancer นะ ส่วนคนนี้ก็จะคือคุณบรูซคูลิก ซึ่งมาแทนที่คุณมาร์กนะคะ มือกีตาร์ของ Kiss เนี่ย มันมีทั้งหมด5คน มีทั้งหมด5คน แต่คนนี้เป็นคนที่4นะ <coughs> คนนี้เป็นคนที่4ส่วนมือกลองคนนี้นะคะอีริกซิงเกอร์เนี่ย เป็นคนที่3เป็นสมาชิก มือกลองคนที่3ของ Kiss ซึ่งคนแรกก็จะเป็นปีเตอร์คริสใช่ไหมคะ คนที่2อีริกคาร์แล้วก็คนนี้คืออีริกซิงเกอร์นี่นะ4คน เสื้อ Kiss แต่ละลายอ่ะที่ เขาทำเป็นภาพอะค่ะ เป็น artwork อะ แต่ละปีอะบาง เรียกอะไรมันจะไม่เหมือนกันน่ะ <coughs> เพราะว่าสมาชิกมีการเข้ามีการออกนี่นะ แต่4คนเนี้ยมาในปี 1992 ตัวเนี้ยเป็นตะเข็บเดี่ยว ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ เป็นหน้าปกอัลบั้ม Revenge นี่นะคะ พี่โอได้มามันเป็นไซส์ L อะแต่ไซส์ L ถ้าเป็นป้าย Harness ตัวเนี้ย มันอกประมาณ 20.5 นะ ไม่มีข้างนะคะ เสื้อไม่มีข้างนะตัวนี้นะ ด้านข้างตะเข็บข้างไม่มี สวย <coughs> ตัวนี้พี่โอตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 3,500 นะ สภาพดีอยู่ เดี๋ยวพี่จะวัดให้ ดู สวย อ่ะ ขออนุญาตอันนี้ก่อน เดี๋ยววันหลังถ้าได้เสื้อวงอื่นมาเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปลงอีกทีหนึ่ง อ่ะเนี่ย อันนี้ก็ ตกขอบแล้วนี่นะ ได้ประมาณถ้ายืดได้ประมาณ21ตามนิ้วพี่นะ ต้องคนใส่ไม่เกิน21ได้ค่ะ 20.5 21ได้ ความยาวอยู่ที่ อันนี้มันจะตกขอบกล้องไว้หน่อย สวย 28.5 29นะตัวนี้ นี่แหละค่ะ Kiss Revenge 1992 เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าพี่โอได้เสื้ออะไรมาอีกเดี๋ยวพี่โอจะมาทำให้ดูแล้วกัน เนาะ ขอบคุณค่ะเอาอย่าลืมกดติดตามพี่โอด้วยนะคะ ยาว 28.5 ตะเข็บเดี่ยว แขนเดี่ยวชายเดี่ยวค่ะ สภาพดี 90% ขึ้น คอ สภาพดีเลย น้องไปดูที่พี่โอถ่ายรูปไว้ที่ข้างหน้าเพจก็ได้ตัวเนี้ยลงไว้ที่ข้างหน้าเพจไว้ 3,800 แต่ถ้าเธอจะเอาฉันขาย 3,500 แล้วกันฉันเอาเงินไปซื้อกุนเชียงกินดีกว่า